บ่มีน้ำมันนะครับ เวลาตกหลุมมันเด้งมันดีดเลยนะครับ โช้คตัวนี้ เดี๋ยวจะคมให้เบิ่งนะครับ นะครับ แค่เขาจับค่อยๆนะครับ มันก็เด้งแล้วนะครับเนี่ยมันจะยุบแบบนี้เลยนะครับ ถ้ายุบแบบนี้เวลาตกหลุมแห้งๆมันดีดนะครับ ตกหลุมมันจะดีดเลยเพราะว่ามันหรือว่าเวลาเฮาเข้าโค้งนะครับบ่แม่นว่าแค่ตกหลุมครับ เวลาเฮาเข้าโค้ง นะครับ มันจะดีดนะครับเพื่อให้รถเสียหลักล้มได้ง่าย ๆนะครับ ครับก็สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับ พอดีต่อเนื่องนะครับ จากคลิปที่ผมโหลดนะครับ พอดีผมจะโหลดนั่นแหละครับ แต่ว่าก็เลย แยกออกมาเป็นอีกคลิปหนึ่งสั้น ๆนะครับ เพื่อให้หลาย ๆ คนเบิ่งแล้วได้คิดตามนะครับ โช้คตัวนี้นะครับ ลูกค้าซื้อมานะครับบ่แม่นโช้คเดิมมากับรถนะครับ โช้คตัวนี้นะครับ ซื้อออนไลน์นะครับ ผมรู้ได้เลยว่าซื้อออนไลน์นะครับ เพราะว่าโช้คพวกนี้มันจะถูกนะครับ มันจะบ่มีน้ำมันด้านในนะครับ มันจะบ่มีน้ำมันด้านใน มันจะมีแค่สปริงนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ผมเอามือคมให้เบิ่งนะครับ เพราะผมใส่แค่มือเดียวคมนะครับ ใส่มือแค่มือเดียวคมรถมันก็จะเด้งเลยนะครับ เด้งแบบเด้งบ่มีแรงซับของน้ำมันนะครับ บ่มีการซับของน้ำมันนะครับ โช้คแบบนี้ บ่แนะนำนะครับ เวลาเฮาตกหลุมนะครับ ตกหลุมมันจะดีดนะครับ มันจะบ่ค่อยซับน้ำมันนะครับ จะบ่ค่อยซับนะครับ ปกติมันจะลงแล้วก็ขึ้นลงแล้วขึ้นช้าๆนะครับสำหรับโช้คเดิม โช้คแท้ที่มีน้ำมันนะครับ แต่ว่าโช้คพวกนี้นะครับ มันจะดีดนะครับ เวลาเขาคมลงมันจะดีดนะครับ คมลงมันจะดีดนะครับ ปกติมันจะซ่าๆแบบนี้นะครับ มันจะซ่าๆเป็นคลื่นนะครับ แต่ว่าโช้คพวกนี้เอาลงดีดดีดเลยนะครับ ดีดดีดดีดเลยนะครับ ผมแนะนำนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับ ว่าโช้คพวกนี้บ่มีน้ำมัน นะครับ ผมเมื่อกี้ผมถอดแล้วแหละนะครับ แต่ว่าผมก็เลยประกอบใส่เพื่อที่ จะทำคลิปให้หลายๆคนเบิ่งเพื่อ แลกกับการตัดสินใจนะครับ อันตรายนะครับ เวลาเราเอามาใส่นะครับ แนะนำว่าเอาไปใส่รถพ่วงข้างนะครับรถติดซาเล้งอ่ะเขาเอิ้นรถซาเล้งรถพ่วงข้างนะใส่เพื่อรับน้ำหนักพวกนั้นนะบ่เป็นหยังนะครับ แต่สำหรับมาใส่รถมอไซค์เฮาขี่เดียวๆ บางคนเพิ่นขี่แห้งนะครับขี่แห้งเขาโค้งแห้ง นะครับ มันบ่ซับนะครับ มันเฮ็ดให้รถล้มรถเสียหลักได้นะครับ แล้วก็ตกหลุมแห้งๆมันดีดนะครับ สำหรับโช้คพวกนี้นะครับ สังเกตดูแกนก็ได้นะครับ เดี๋ยวถอดให้เบิ่งเลยก็ได้ครับ เมื่อกี้ผมถอดแล้วล่ะ แต่ว่าผม ก็เลยหมุนใส่ไม้เพื่อที่จะให้คนได้เห็นภาพนะครับ พอดีลูกค้าจะให้โหลดให้นะครับ นะครับ ถอดออกมานะครับ นี่นะครับ สังเกตดูแกนนะครับ แกนไล่หมดแล้วนะครับนี่ นะครับ แกนโช้คพวกนี้ไล่หมดแล้ว นะครับ ถ้ามีน้ำมันนะครับ ตัวนี้มันจะหนืดนะครับ ตัวนี้ รอดูตัวนี้นะครับ นี่ นะครับ นี่แค่มือดันขึ้นไปไหลลงมานะครับ ไหลลงมาขึ้นที่เรา นะครับบ่มีหยังเลยนี่ นะครับบ่มีหยังเลย นะครับบ่มีหยังว่างเปล่ามากเลยนะครับ เป็นแค่แกนเหล็ก นะครับ เป็นแค่แท่งเหล็กที่เสียบเข้ากันไว้นะครับ นี่นะครับ เป็นแค่แท่งเหล็กที่สามารถดึงเข้าดึงออกได้เฉยๆนะครับ ตัวที่เฮ็ดให้โช้คเด้งได้ก็คือสปริงอย่างเดียวนะครับ ถ้ามีสปริงอย่างเดียว มันจะดีดตัวนะครับ มันจะดีดตัว มันเฮ็ดให้ มันเด้งแห้งเกินนะครับ มันบ่มีน้ำมันช่วยนะครับ แนะนำนะครับ ถ้าบ่จำเป็นบ่ต้องซื้อมาใส่รถที่เฮาขี่ทุกมื้อนะครับ ซื้อมาใส่รถซาเล้งรถพ่วงข้างบ่เป็นหยังนะครับ นะครับบ่มีน้ำมันหยังเลยนะครับบ่แม่นว่ามันแตกซีลแตกนะครับ ปกติขนาดรถซีลแตกเฮายังบ่ไว้ใจเฮายังต้องเปลี่ยนโช้คใหม่เลยนะครับ เฮายังบ่ไว้ใจเฮาต้องเปลี่ยนโช้คใหม่เลยขนาดรถซีลแตกนะครับ อันนี้ซีลบ่ได้แตกนะครับ แต่ว่าบ่มีน้ำมันนะครับ หลายๆคนลูกค้าผมคือกันนะครับ เวลามาซ่อมรถมาถามราคาอยู่ร้านผมนะครับ ผมก็บอกว่า มันแพงนิดนึงนะครับ แต่ว่าเขาบอกเขาได้มาถูกนะครับ100กว่าบาท200กว่าบาทนะครับ กะบ่ว่าหยังครับก็แล้วแต่จะใส่นะครับ ผมบ่ได้ว่านะครับ แต่ผมรู้นะครับว่า พวกโช้คถูกๆนี่มันบ่ได้มีคุณภาพมากมายเลยนะครับ มันมีแค่สปริง นะครับ ใส่ไปแป๊บเดียวแกนพวกนี้ลายหมดนะครับ ผมบอกเลย นะครับ ลายหมดเพราะว่าหยังมันบ่มีน้ำมันนะครับ มันเป็นแค่แกนเปล่านะครับ แล้วโช้คมันจะเด้งเสียหลักได้ง่ายๆนะครับ แป๊บเดียวพังครับโช้คพวกนี้ นะครับ ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับ ฝากไว้ให้คิด นะครับ เดี๋ยวผมตัดตอนที่ผมเด้งเดี๋ยวผมตัดตอนที่ผมคมรถนะครับ คมรถให้มันเด้งเบิ่งว่ามันดีดประมาณใดนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดใส่ นะครับ ก็ฝากให้คิดนะครับ ถ้าอยากซื้อใส่ก็แล้วแต่นะครับ ก็ ผมบ่ได้ใส่รถนำนะครับ ผมแค่ออกมาบอกซื่อๆนะครับ ถ้ามักคลิปนี้ฝากแชร์นำนะครับ ฝากกดแชร์นำนะครับ ก็บ่ได้ว่าผู้ใดนะครับก็ อยากซื้อใส่ก็ซื้อใส่นะครับ แต่ว่าทางที่ดีเฮาหาซื้อที่มันแพงนะครับ400 500นี่ก็ถือว่าใช้ดีแล้วครับ แต่ว่าถ้า100กว่าบาท200นิดๆนะบ่เป็นตาใส่นะครับ400 500นี่พอซื้อนะครับ นี่ คันซั้นก็เบิ่งนะครับ ถ้าจะสั่งออนไลน์นะครับ มันจะมีบอกนะครับ ผมเคยเข้าไปเบิ่งมันจะบอกว่ามีน้ำมันนะครับ พวกโช้คที่ มันใช้ดีนะครับ เขาจะระบุบอกเลยว่ามีน้ำมันนะครับ มันจะระบุบอกเลย ไอ้พวกนี้ถูกๆ189 บาท190 บาทนะครับ ในแอปออนไลน์นะผมบอกเลยนะครับ ซื้อมาใส่เล่นๆได้นะครับ แต่มาใส่งานจริง บ่แนะนำนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ ฝากไว้ประมาณนี้เดี๋ยวผมเอาคลิป ตอนผม กดรถขยมรถให้เบิ้งนะครับตอนที่ผมกดไอ้โช้คให้เบิ้งนะครับ โอเคถ้ามาคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์นะครับสวัสดีครับ ครับเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งโช้คตัวนี้นะครับโช้คที่ผมบอกว่าโช้คมันบ่มีน้ำมันนะครับ เวลาตกหลุมมันเด้งมันดีดเลยนะครับโช้คตัวนี้เดี๋ยวจะคมให้เบิ่งนะครับ แค่เขาจับค่อยๆนะครับมันก็เด้งแล้วนะครับเนี่ยมันจะยุบแบบนี้เลยนะครับ ถ้ายุบแบบนี้เวลาตกหลุมแห้งๆมันดีดนะครับ ตกหลุมมันจะดีดเลยเพราะว่ามันหรือว่าเวลาเฮาเข้าโค้งนะครับบ่แม่นว่าแค่ตกหลุมครับเวลาเฮาเข้าโค้ง นะครับมันจะดีดนะครับเพื่อให้รถเสียหลักล้มได้ง่ายๆนะครับ โช้คของถืกนะครับบ่แนะนำนะครับบ่แนะนำให้เอามาใส่ นะครับใส่รถซาเล้งรถพ่วงข้างได้ครับบ่เป็นหยัง นะครับมันบ่มีน้ำมันนะครับมันมีแค่สปริง นะครับ โอเคขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเปลี่ยนหัวโหลดนะครับ